สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวราศีมีนในช่วงปักหลังนะคะ ของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นพลังงานรวมแล้วก็นกเปิดไพ่แบบ ศาสตร์ตะวันตกสามารถดูควบคู่กันได้นะคะ ทั้งลัคนาและราศีเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นกเปิดไพ่เอาไว้แล้วค่ะ ความรักของชาวราศีมีนนะคะ คุณอาจจะคุยกับคนทางไกลนะคะ คนที่เป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ ทหารราชการตำรวจก็ได้ ชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ คุณอาจจะมีการได้พูดได้คุยได้สานความสัมพันธ์กันแล้ว แล้วก็มีการนัดหมาย ที่จะมาพบมาเจอกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ง่ายนะ ตัวคุณเองก็ นกรู้สึกว่าคุณก็พยายามมาเยอะนะคะที่ผ่านมานะ เจ็ดไม้ อาจจะเจอทั้งอุปสรรค เจอทั้ง ความยากในความสัมพันธ์เนาะ สองดาบ คุณอาจจะมีความกังวลใจอยู่นะคะ หรือมีความไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้นะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้น เพราะว่า อย่างที่บอกไปความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้ง่ายนะคะ รอคอยค่ะ รอคอยการได้พบได้เจอกันนะ ตัวคุณเองก็พยายามนะคะ สุดความสามารถเหมือนกันนะ ที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ย สำเร็จแล้วก็สมหวังหรือว่าได้เจอกันนะคะ อย่างที่คาดหมายเอาไว้นะ ในอนาคตนะคะ ตำแหน่งอนาคตอะเป็นสี่เหรียญ นกรู้สึกว่าตัวคุณเองก็ เอ่อ ยังไม่ได้ปล่อยความสัมพันธ์นี้นะ คุณหวงแหนความสัมพันธ์นี้เนาะ เขาอาจจะเดินทางมาเจอคุณ หรือคุณมีการวางแผนที่จะไปเจอเขาก็ได้นะคะ มีความรักให้กันค่ะนะ มีความรักให้กัน มีการรอคอยนะ รู้สึกว่าคนคนนี้ใช่นะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้พิเศษมากๆ คนคนนี้อยู่ในใจคุณนะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคู่แท้ของคุณด้วยนะคะอืมแต่แน่นอนนะ เขามีพลังงานของคู่แท้ของคุณ ขึ้นมานะ คนที่ใช่สำหรับคุณนะ ขอดูพลังงานของเขาคนนั้นที่ชาวราศีมีนนึกถึงค่ะ อืม เขาเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้าหาเยอะ มีคนรายล้อมเยอะนะคะ ทำงานเก่ง โปรไฟล์ดีนะคะ หน้าที่การงานดีนะ มีคนเข้าหาเยอะ แต่เขาก็เป็นคนเลือกมากนะ คนคนนี้ อ่า สี่ถ้วยนะ เขาเป็นคนอาจจะไม่ได้ชอบใครง่ายๆนะคะ แล้วก็เป็นคน friendly นะคะ เป็นคนที่มีความสุขอยู่กับตัวเองได้ มีเสน่ห์นั่นเองนะคะ คนเข้าหาเยอะนะ มีสิทธิ์เลือกมากๆเลย คนคนนี้ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะ สองเหรียญนะคะ The Sun สองไม้ เรารู้สึกถึง การประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะ เขาพยายามปรับตัว เขาพยายาม balance นะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ คนพิเศษ คนสำคัญสำหรับเขานะคะ The Sun เขาอาจจะเด็กกว่าคุณ หรือมีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยก็ได้นะคะ ก็จะมีชาวธาตุน้ำนะ กรกฎพิจิกมีน หรือว่าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ แล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ที่โดดเด่นโดดเด่นขึ้นมานะ คุณอาจจะเป็นรักออนไลน์ รักทางไกลได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณใช่ค่ะ คุณเป็นคนสำคัญนะคะ คุณเป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่ เอ่อ เป็นพลังงานบวกของเขานะคะ เป็นคนที่เขาอยากอยู่ใกล้นะ เขามีคุณในชีวิตแล้วเขารู้สึกมีความสุขนั่นเองนะคะ Strength ขึ้นมานะคะ นกรู้สึกว่าตัวคุณเองและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันแหละค่ะนะ แต่เขา ก็รู้สึกได้ว่า คุณและเขามีเคมีที่ตรงกันเข้ากันได้ดีมากนะ ต่างกันด้วยภาษานะคะ เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมนะคะ หรือวัยก็ได้นะ ที่มีความแตกต่างกัน แต่เขานะคะเหมือน คิดในเรื่องของการเดินทางนะคะ ที่จะมาพบมาเจอกับคุณ อาจจะมีการวางแผนแล้วแหละนะว่า โอเคนะ จะเดินทางมาเจอคุณนะ ขอดูสิคะ แล้วคุณล่ะคะ รู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างคะ ว้าว Strength คุณก็รู้สึกไม่ต่างกันนะ The Star คุณอาจจะคุยกับคนเด่น คนดัง คนมีชื่อเสียงนะคะ คุณก็คาดหวังในความสัมพันธ์นี้นะ อ่า แต่คุณก็มีความสับสนอยู่ในนั้นเช่นกันนะ เพราะห้าไม้กับสองดาบขึ้นมาเนี่ยนะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณ คุณอาจจะไม่แน่ใจ เอ๊ะ จะเป็นไปได้ไหมความสัมพันธ์นี้ อาจจะด้วย เอ่อ อุปสรรคในความสัมพันธ์นะคะ ทำให้คุณรู้สึกสับสนนะ ระยะทางหรือความต่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดวิล คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มีแรงดึงดูดกับคุณมากๆ คุณทั้งคู่อ่ะมีแรงดึงดูดต่อกันมากๆ มีความเสน่หา มี passion นะคะ นะ ขอดูสิคะว่า เดี๋ยวนกขอเก็บก่อนนะ ขอดูว่าเขาอะ อยากบอกนะคะ อยากพูดอะไรกับคุณบ้างข้อความจากเขานะ อ่า สามถ้วยนะคะ นกมองว่าเขาอยากพูดอยากคุยกับคุณอะ แล้วก็อยากเจอคุณด้วยนะ ณ ตอนนี้อยากมีเวลาที่ดีร่วมกันนะคะ นี่สองไม้ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ รักออนไลน์ รักทางไกล การรอคอยนะคะ เอ่อ ที่จะได้พบได้เจอกับคุณอะไรประมาณนี้นะ อืม เหมือนเขายึดติดอยู่กับคุณนะ เนี่ย ไม้อันนี้นะคะ เขายึดอยู่กับกำแพงเนาะ อ่า เขาอาจจะอยากจะมาเจอคุณนะ ตอนนี้อาจจะมีภารกิจที่จะต้องทำด้วยนะ แต่ใจเขาก็อยู่ที่คุณนะ เอ่อ เขาอยากบอกอย่างนี้นะคะ The Wheel of Fortune เขาบอกว่าคุณและเขาเป็นพรหมลิขิตนะคะ เป็นโชคชะตานะคะ ทำให้คุณและเขาได้มาเจอกัน เขาอยากบอกอย่างนี้ค่ะ ยังไงอีกคะ The Hangman ค่ะ เขาส่องเขาดูคุณตลอดคนคนนี้นะ Queen of Swords คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ หรือตัวเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ เอ่อ มีความสามารถนะคะ สี่ถ้วยนะคะ ถ้าคุณและเขายังไม่ได้เจอกันนะ หรือว่า เอ่อ มันต้องพยายามในความสัมพันธ์นี้นะ เขารู้สึกว่าการรอคอยเนี่ยมันน่าเบื่อสำหรับเขานะ อ่า เขาอยากจะเจอคุณแล้วแหละนะ เอ่อ สิ่งที่เขาอยากทำเนี่ยนะ มันขึ้นสามถ้วยอ่ะ เขาอยากแสดงออกถึงความรู้สึกดีๆที่มีให้กับคุณเนาะ สามถ้วยกับสี่ถ้วยเป็นหนึ่งถ้วยก็คือความจริงใจนะคะ ความรักความรู้สึกดีๆที่เขามีให้กับคุณเนี่ยนะ เขาอยากจะแสดงออก เขาอยากจะมีเวลาดีๆร่วมกันนะคะ เขาอยากจะบอกถึงความจริงใจที่เขามีให้กับคุณอ่ะ แต่เขาทำไม่ได้นะ ตอนนี้มันขึ้น The Hangman นะ อาจจะติดอะไรบางอย่าง เขายังทำไม่ได้เนี่ย เขารู้สึกแบบมันไม่ได้ดังใจเลยนะคะ สถานการณ์นะคะ ไม่ ไม่เป็นใจให้กับเขาอะไรประมาณนี้ แล้วก็ The Wheel of Fortune ขึ้นมานกมองว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะอยากบอกคุณในเรื่องของเวลาด้วยนะว่า เออ อาจจะรอนิดนึงนะ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องใช้เวลานะ นะ Strength ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าคุณเป็นคนที่เขาอยากอยู่ใกล้นะคะ เหมือนเขาอยากอ้อนคุณ อยากสัมผัสคุณ เขายอมให้กับคุณอะไรประมาณนี้ คุณเป็นคนที่น่ารักแล้วก็อ่อนโยนนะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อคะกับความสัมพันธ์นี้ Justice ค่ะ ความชัดเจนนะคะ ความถูกต้องความยุติธรรมจะเกิดขึ้นนะคะ นกเห็นถึงความจริงจังของเขานะคะ นะ The Emperor ความหนักแน่นความมั่นคงค่ะ นะ คนคนนี้เขาดูจริงจังกับคุณมากๆ แล้วก็เขาพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณค่ะ คุณเชื่อมั่น คุณเชื่อมั่น เอ่อ เขาได้เลยนะคะ เชื่อใจเขาได้นะ The Moon นะคะ ชาวราศีมีน ชาวราศีเมษ ชาวราศีตุลนะคะ สิบดาบ แปดถ้วย อืม บางท่านบางคนอาจจะห่างหายกันไปเนาะกับคนคนนี้ เขาก็จะกลับมานะ เขาอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ ห่างหายจากคุณไป เอ่อ ไม่ได้สานต่อกับคุณก็ได้นะ คนคนนี้จะกลับมานะคะ สิบดาบ Judgment ถ้าเขาเป็นคนเก่า เขาจะกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ จะมีการไปต่อในความสัมพันธ์จนถึง จนถึง เอ่อ คุณและเขาจะได้สมหวังในความสัมพันธ์นี้นะ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณและเขาได้สมหวังกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์ นุกรู้สึกว่าต่อให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ เอ่อ มันจะยังไม่ขยับไปไหนนะคะ อาจจะยังดูไม่ชัดเจนนะคะ คนคนนี้ค่ะ เขาไม่ได้ถอดใจนะคะ นะ เขาไม่ได้ถอดใจ เพราะว่าเขารักคุณมากๆ เขาตั้งใจแล้วนะคะ ที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ ไปถึงจุดที่สมหวังนะคะ ดั่งที่ตั้งใจนะ Judgment คุณคือคนที่ใช่ คนที่เขาเฝ้ารอมานานนะคะ แปดถ้วย เก้าเหรียญเนาะ เป็นไปได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เคยห่างหายจากคุณไป แล้วก็จะกลับเข้ามานะคะ นะ ถ้าเป็นคนเก่าของคุณเขาจะกลับเข้ามานะ แต่ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แน่นอน คนคนนี้ เขาจะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็น ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณนะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ Queen of Swords ค่ะ Justice The Emperor เนาะ แน่นอนนะ คนคนนี้นั่นแหละ ถ้าเคยห่างหายจากคุณไป คุณเคยน้อยอกน้อยใจเขานะคะ รู้สึกว่าเขาจะกลับเข้ามาง้อคุณนะคะ แล้วก็จะมาแสดงความชัดเจนให้กับคุณนะ เอ่อ แสดงออกถึงความจริงจังให้กับคุณนะคะ ได้รับรู้ว่าเขาจริงจังนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สี่ถ้วย อ่า สี่ถ้วยเป็นคิงถือเหรียญนะคะ อืม คนคนนี้ค่ะ เขาจริงจังกับคุณนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเขาให้ได้นะคะ เขารักใครรักจริงเนาะ คนคนนี้นะ ต่อให้ความสัมพันธ์อ่ะ มันอาจจะดูยากนะคะ ดูเป็นไปไม่ได้อะไรก็ตามนะ ณ ตอนนี้ แต่ตัวเขาจะไม่ยอมแพ้นะคะ ต่ออุปสรรคใดๆในความสัมพันธ์นะคะ นะ เขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ นะ เอ่อ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ขึ้นมาเนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์เนาะ ตัวเขาจะ มอบความจริงจังแล้วก็ชัดเจนให้กับคุณนะคะ ขอดูว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาวราศีมีนบ้างคะ เด็กถือไม้ค่ะ หก ดาบ จะมีการได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคนคนนี้เนาะ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสนะคะที่คุณและเขาจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กัน แล้วก็สำหรับคนที่รอคอยการเดินทางมาพบมาเจอกันก็มีโอกาสสูงมากเลยนะคะ เขาจะมาเจอกับคุณนะคะ เขาจะหาวิธีการนะคะที่จะมาเจอกับคุณให้ได้คนคนนี้เนาะ ต่อให้เขามีช้อยหรือตัวเลือกมากมายนะคะ เขาเลือกแล้วต้องเป็นคุณเท่านั้นนะคะ คุณคือคนที่ใช่ คุณคือคุณคือคนที่เขาปรารถนานะคะ แล้วก็อยากจะมอบความรักให้กับคุณนะ สำหรับคนที่มีการห่างหายกันไป เขาจะติดต่อคุณมานะคะ เพื่อที่จะปรับความเข้าใจกับคุณ แล้วก็ไปต่อกับคุณค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ ของปักหลังนี้นะ ก็ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน